ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม วิมานดินการ์เด้นครับ คนรักสวนรักธรรมชาติมาแล้วเด้อครับ มื้อนี้ครับ บ่าวน้ำจะพามาเบิ่งต้นกระท้อนปุยฝ้ายนะครับ อันนี้ผมปลูกได้ปีกว่าแล้วครับ แต่ว่าหัวแต่มาเพี้ยนเขาได้ประมาณเดือนกว่าๆ นะครับเด้อ เดี๋ยวผมจะพาไปย่างเบิ่งครับ ต้นกระท้อนครับ นี่ครับผม อยู่นี่ผมจะเน้นบ่เฮ็ดสูงนะครับเด้อ ผมจะเฮ็ดไอ้นอกฤดู ผมจะเน้นตัดแต่งกิ่งให้เขาต้นเตี้ยๆ เน้นเป็นทางฝาชีหงายนะครับเด้อ เพราะว่าไอ้ตรงกลางเขาจะโปร่งแสงนะครับ แล้วก็จะบ่มีโรคมีหยังมารบกวนเขา แสงเขาถึงดินนะครับ แมลงก็จะบ่รบกวนนะครับ แมลงพวกหนอนพวกด้วงพวกนี้ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่ง ผมหัวแต่แต่งเขาได้ประมาณได้ 3-4 เดือนครับ หลังจากนั้น นี่นะครับเด้อ นี่ ตอนแรกแม่นบ่ครับ มันแรก ตอนแรกเขาขึ้นมาตรงกลางต้นนี่ ต้นที่แรกแม่นบ่ เขาก็จะออกสองกิ่ง มันจะมีกิ่งต้นนี่ต้นแรก แล้วก็กิ่งข้างๆ ผมก็ตัดตรงกลางเด้อครับ ตัดตรงกลางแล้วเขาก็ออก เขาก็มาออกตรงนี้ให้ผมใหม่ แล้วเขาก็ขึ้นตรงนี้ให้ผมมาเนี่ย ผมก็เลยเฮ็ดเป็นสามทางนะครับ ก็คือ ผมจะกิ่งเมนหลัก ก็คือเมนหลักก็คือกิ่งตัวนี้ หนึ่งกิ่ง สองกิ่ง แล้วก็ตัวนี้เป็นสามกิ่งนะครับ อันนี้คือเมนหลักของผม คือต้นหลักกิ่งหลัก แล้วก็เมื่อเขาโตเต็มที่ เขาแตกกิ่งแตกหยังใหญ่สมบูรณ์แล้ว เขาก็จะแตกข้างอีกแล้วครับเด้อ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งการไว้แต่งกิ่งข้างๆ นี่ครับ เห็นบ่ พ่อแม่น้องเห็นบ่ครับ เห็นบ่ นี่ครับ นี่ มันจะมีอยู่สามง่าครับ อันนี้สามกิ่ง ก็เอิ้นกิ่งข้าง นี่ คือหนึ่ง แล้วก็สอง แล้วก็ตัวนี้ขึ้นตรง สามไหมครับ นี่ ตรงนี้ก็อีกนำครับ นี่ เห็นบ่ครับ ผมก็จะเลี้ยงสามกิ่งนี่ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็กิ่งที่สี่ปล่อยเขาขึ้นไป ได้ประมาณสักเมตรหนึ่งนะครับ เมตรหนึ่งผมก็จะตัดยอด ตัดยอดเขาจะแตกข้างใหม่ เน้นแตกกิ่งหลายๆ ครับ แฮงมีกิ่งหลายแฮงผลผลิตหลายนะครับเด้อ การเฮ็ดไม้ผลนี่ต้องแต่งกิ่งบ่อยๆ ครับ คันบ่แต่งกิ่งนี่เขาจะสูงอย่างเดียว คันสูงอย่างเดียวแล้ว เฮาจะควบคุมยากนะครับเด้อ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่ง อีกกิ่งหนึ่งนะครับ กิ่งที่สอง กิ่งที่สองเขากำลังแตกนี่ครับ เห็นบ่ครับ นี่ เขากำลังแตกกิ่งข้างเด้อครับเด้อ เอาได้มาแล้วตอนนี้ ได้มากิ่งแรก กิ่งที่สองกำลังแตกข้าง แล้วก็ตัวนี้นะครับเด้อ เขากำลังจะแตกอีกรอบนึง ครับ นี่ครับแมลงครับ พวกตัวนี้เป็นแมลงกัดกินใบเฮา เฮาต้องเด็ดทิ้งนะครับ กำจัดเลยครับแมงค่อมพวกนี้ คันเก็บได้จับได้เด็ดทิ้งครับ พวกนี้มันกินยอดกินใบอ่อนเฮาเด้อ อันนี้อีกกิ่งหนึ่งครับ อีกกิ่งหนึ่งเขาบ่ทันได้แตกหยังเลย นี่ ถ้าเขาใหญ่กว่าจักหน่อยหนึ่งเขาก็จั่งจะแตกกิ่งให้เฮาเด้อครับเด้อ นี่ครับ การแต่งกิ่ง ที่จริงผมอยากได้สี่กิ่งนะครับ กิ่งหลักผมอยากได้สี่กิ่ง แต่ว่าเขาแตกให้ผมแค่สามนี่ หนึ่ง สอง สาม ผมอยากได้อีกมาอีกฝั่งหนึ่ง ให้มันแตกออกมาทางนี้นะครับ อีกทิศหนึ่งนะ แฮ่งจะงามครับ แต่ว่าเขาออกมาให้ผมส่ำนี้เด้อ ผมก็ค่อยๆแต่งเอา เฮาต้องแต่งทรงพุ่มครับ แต่งทรงพุ่มเขาบ่อยๆ เฮาก็จะได้ต้นกระท้อนที่งาม พร้อมออกนอกฤดูเด้อครับเด้อ ครับ วันนี้ครับ ผมก็แบ่งปันความรู้ครับ ในการแต่งกิ่งกระท้อนครับ บ่ยากครับ เฮาต้องแต่งบ่อยๆนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ขอฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ผมแหน่เด้อครับ เป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ